ต่อยกู อึ๊บ โอเคผมมาอยู่กับช่องป๋าระ No หนึ่งกับผมวันนี้เนี่ย
Okay.
เราก็มาในสภาพถอดเสื้อต้องขออภัยนะผมนะก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบนวมราคาถูก VS นวมราคาแพงครับผมมาดูว่านวมราคาถูกเนี่ยจะเป็นยังไงกับนวมราคาแพงครับผมก็อันนี้เราก็อยู่กับจิ๋วเอ่อเดี๋ยวเรายังไม่รู้สายยาครับผมนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูนวมราคาถูกกันก่อนเลยนะครับผมนะก็ นวมตัวนี้เนี่ยเอ้ยตายแล้ว นวมตัวนี้เนี่ยครับผมได้สั่งมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับผมพี่เซฟนี่ก็ได้ดูวันนี้เดี๋ยวบอกก่อนกัน ผมได้สั่งมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับผมจาก Lazada นะครับก็น้ำหนักเบาไม่รู้ว่ากี่ออนนะครับผมนะจำไม่ได้ครับ มาเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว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 ลืมลืมครับ อันนี้ครับผมจะเป็นเอ่อนวมที่ใช้ต่อยจริงครับผมนะก็นี่ครับน้ำหนักน่าจะสิบออนซ์สิบออนซ์สิบสองออนซ์ได้ครับผมนะก็เป็นนวมที่ใช้ต่อยจริงครับผมจะมาทดสอบดูว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับผมนะสำหรับการออกหมัดเย็บ วันทูครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองเอ่อนวมราคาถูกกันก่อนเลยนะครับผมนะไปโอเคครับผมก็เราได้ใส่นวมแล้วครับผมนี่ตอนใส่มาก็จะสภาพน่าดูหน่อยครับผมแต่ว่าตอนถอดออกแล้วมันจะเบาๆยังไงไม่รู้ครับผมนะก็มาเดี๋ยวผมจะมาลองต่อยหมัดเย็บแล้วก็หมัดมันทูที่ผมใช้เอ่อซ้อมประจำนะครับผมนะมาครับตากล้อง ตอนนี้ตากล้องเราไม่อยู่ก็เลยเอาน้องมาแทนนะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมจะลองใช้หมัดเย็บดูครับ อ๋อความรู้สึกครับผมจะเบาๆหน่อยออกหมัดเร็วนะครับผมนะก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับผมแต่ความรู้สึกก็จะเป็นแบบ เจ็บมือนิดนึงครับผมเพราะว่ามันเป็นนวมที่เบาครับผม มาซ้อมใหม่ ไปโอเคผมเมื่อกี้ผมได้ต่อยไปก็ มันก็รู้สึกดีครับผมแต่ว่ามันยังสู้ ก็ถ้าเราอยากได้กำลังแข็งก็ต้องใช้นวมต่อยจริงครับผมก็เวลาต่อยจริงมันเนี่ยเราจะได้ออกหมัดเร็วเหมือนที่ซ้อมนะครับผม นี่ก็เหนื่อย มาผมจะลองต่อยรอบเป้าดูครับผมว่าออกหมัดเร็วยังไงหรือเปล่า เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้ว
ไอ้โชคไอ้โชคมัดนี่ยังเอา
เพิ่มไงเว้ย โอเคผม เมื่อกี้ผมได้ใช้นวม ราคาถูกไปแล้ววันนี้ผมจะมา ใช้นวม ต่อจริงบ้างครับผมก็ เหนื่อยครับผมนี่ เหนื่อยจริงคือพวกคนนี้แหละไปก็ที่ผมสั่งนวมนี้มาก็ เพื่อจะมาทำคลิปนะผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากครับผม ก็เลยไม่มีคลิปลงวันนี้ก็ไม่มีคนมัดให้ครับผม ก็เลยต้องมัดแบบนี้ครับผมนะก็ ถามว่าถูกวิธีไหมก็ไม่ถูกครับผมนะ ครับผมมาก็ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดก็ติชมได้ครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวขอใส่ข้างขวาก่อน ตายแล้วใส่งั้นเหรอ ตายแล้ว มา โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ใส่นวมต่อจริงแล้ว <laughs> ไม่ไงมันออกหมัดยากผมว่ามวมนวมมันอาจจะ หนักไม่หนักนะ มันจะมีค่อนข้างหนักอ่อนนะผมก็เหนื่อยจริงๆครับผมมา เราจะมาลองดูว่าหมัดผมจะหนักเหมือนเดิมหรือเปล่านะผมนะ เฮ้ย อัดแล้ว ทุบทุบทุบอารมณ์อะไร เย็บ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 หนึ่งสอง เย็บเย็บเย็บหนึ่งสอง ทุบ ทุบเอ้ย แทงเขามาตัวไหนวะ มา
เอาไปนอนไปต่อยโชว์ไป ตอนถ่ายคลิป
ตัดตกเลยเว้ย โอเคผม โอเคผม เมื่อกี้ผมได้ต่อยไปได้ต่อยไปแป๊บเดียวผมเพราะว่าแบบผมจะหมดแล้วก็ มาทำคลิปเอ้ย แบบผมจะหมดครับผมก็เลยแบบมาทำให้ทุกคนดูว่าไม่มีคลิปลงครับผม ตอนนี้แบตน่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบครับผม
แปด
แปดอ๋อเหลือแปดครับผมตากล้องยังไม่เลิกเรียนครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาซ้อม นวมต่อจริงครับผมรอบเป้าดูว่าจะเร็วขนาดไหน คือ ที่ผมใช้นวมเบาหลบเร็วก็คือมันเบาครับผม หลบ ชก ครับผม ครับผมมาทีนี้ ครับผมมา เขียนหลาแล้ว
เอาวันทูวันทูเดี๋ยวตั้งนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ้ยมึงลองไปเบียงกันเร็วกว่านี้มั้ง เอาพูดเดี๋ยวจะอันนี้ต้องยกอีก เดี๋ยว ไปดิไปดิ เฮ้ย เร็วเกินเอ้ยมันต่อยกูเลย ปึ๊บ แม่งเล่นผมอีก โอเคผม เหนื่อยมากครับตอนนี้นี่ เหนื่อยมากครับผมเพราะว่าการซ้อม ผมตรงนี้ติดเรียนด้วย ก็เลยซ้อมไม่เต็มที่ครับผม ตอนนี้ระบบหายใจก็ยังไม่ค่อยแบบเข้าที่เข้าทางครับผม อาจจะเหนื่อยเร็วหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็มีเพียงเท่านี้ผมสำหรับใครที่ ซื้อมาซ้อมต่อยนะครับ ผมจะแนะนำเป็นน้ำหนักประมาณ เก้าออนสิบออนแปดออนนะครับผมนะ เพราะว่า ถ้าเบาไปเราก็จะไม่ได้กำลังแขนนะครับผม แต่ก่อนผมใช้นวมตัวนี้ต่อยแรกเพราะว่าผมยังไม่มีนวมใหม่ครับผม ก็เลยใช้นวมนี้ก่อนนะครับ ก็ นวมนี้เนี่ยน่าจะราคาสี่ห้าร้อยได้ครับผมนะ ก็ เป็นนวมใช้ต่อยจริงครับผมอันนี้ก็รอบเป้าผมซื้อมาในราคาเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับผม ได้ส่วนลดครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่ลงคลิปนานครับผมก็เลยมีคอนเทนต์ดีๆมาครับ <laughs> มาทำให้คนดูดูครับผมนะก็เนี่ยผม เดี๋ยวผมนักมวยหาคู่ชกครับผมนะน้ำหนักหกสิบสี่กิโลกรัมนะครับผม <laughs> โอเคผม
สวยเลย
สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ผมไปเจอคลิปหน้าผมบาย